นี่ค่ะ ต้นมะเขือเปราะ หน้าบ้าน เก็บไปแล้วสองมือ สองมือที่เราเก็บไปรอบหนึ่งแล้วค่ะแต่บ่เก็บมันก็แก่เนาะค่ะเนาะ ต้นเดียวแต่หาก ออกหมากออกผลหลายหลาย มาค่ะ มาเก็บนำกัน โอ้ย นี่มีแต่หน่วยงามๆ กรอบกรอบว่ะ ดึงเอาเลย ไปใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ย อืม มะเขือเปราะที่เก็บมาค่ะ ครูตุ่นจะเอามาผัดสมุนไพรค่ะ มาเบิ่งเครื่องเด้อค่ะเด้อ มีหอมแดง ตะไคร้ พริก แล้วก็กระเทียมค่ะ ครูตุ่นจะโขลกหอมแดง ตะไคร้ พริก กระเทียมรวมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่กะปิพร้อม กระชายนี่จะหั่นเป็นฝอยๆนะคะ แล้วก็เอาไปผัดใส่ ผัดเครื่องให้มันหอมซะก่อนค่ะ และจั่งใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไก่เข้าไปนำ อันมะเขือน่ะก็คือ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็แช่น้ำไว้มันจั่งบ่ดำจ้า เขือเปราะผัดสมุนไพรใส่ไก่จ้า มะเขือเปราะที่เก็บมานั่นแหละจ้ะ นี่ค่ะ ใส่กระชายพร้อม พริกกระเทียมหอมตะไคร้ หอมขนาด สุกเรียบร้อย ไปกินนำกันจ้าปะ กินนำกันเด้อ แซ่บๆเด้อจ้าเด้อ กินข้าวนำกันจ้า มะเขือเปราะผัดสมุนไพรแสนอร่อย <laughs> แซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อจ้าเด้อ ห่างไกลจากโรคโควิดเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ สมุนไพรไทยนะ มีประโยชน์หลาย ช่วยเราได้อีหลีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย